ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่องสายบุญพาเที่ยวแต่เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอาทิตย์นี้ เรา วันนี้จะคิดคอนเทนต์ ทำของกินที่บ้านในวันหยุด
สบายสบายๆวันว่างๆสำหรับสายบุญพาเที่ยว ก็
เอ้ยลูกตายแล้วมานี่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  อ่าวันนี้เราจะทำ ส้มตำ
มะละกอตำ
ส้นเท้าไก
ทำมะละกอตำไม่ได้ทำส้มตำครับ
่ มันเป็น เอ่อเขาเรียกเล็บมือนางอ่ะ มามาดูวัตถุดิบกัน วันนี้เราก็นะ ครก นี่ครก ครกบ้านๆเล็กๆ ครกเล็กๆแต่ตำเสร็จทุกครกนะครับ ไม่ วันนี้ทำคอนเทนต์อะไรดี ทำคอนเทนต์อะไรดีครับ
ไม่รู้คิดไม่ออก
ส้มตำตีนไก่โคตรเผ็ดดีไหมในนี้มีพริกทั้งหมด สี่สิบเท่าไหร่
แปด
สี่สิบแปดเม็ดเป็นพริกแห้ง โอ้โหเนี่ยได้กินก็เผ็ดละนี่พริกแห้งโอ้โหสี่สิบแปดเม็ด ซึ่งเป็นพริกแห้งที่เราทำการคั่วแล้ว
แต่ว่าก็ ตำพริกอะไม่หมดหรอก
อืมไม่เหลือ นะสี่สิบแปดเม็ดจัดไปโครม
แล้วค่อยเอาออก
น่ะปั๊บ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  โอ้แล้วอะไรต่อดี
กินได้ไหมเนี่ย
เผ็ดถึงใจ
เดี๋ยวไม่ทันชิม
แน่นอน จากก็ ตำพริกก่อน
เดี๋ยวกินไหวไหมเนี่ย
สุดยอดสี่สิบแปดเม็ด เอาให้รู้เรื่องไปเลยครับ อืม หมดไหม อืม
หมดมะละกอเนี่ยนะหมด
โอ้โหกระเทียมล่อไปสองกำ <laughs> ดูดูลักษณะโอ้โหเป็นไง
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ็มก็ยกกล้องมา ก็นี่นะ
อืม
เดี๋ยวนะ นี่ เราก็ จะทำการหั่นของไปเรียบร้อยก่อน
เว้ย
ครกเล็กผมว่าต้องแบ่งเป็นสองในนี้แล้วแหละ
สองส่วน ตำสองรอบ แต่ก็เงียบสุดยอด
มันต้องใช้ขยำเอาอ่ะ
หืม
น่าต้องใช้ขยำเอา
พริกยังไม่ใส่ ใส่มะละกอไปนิดนึง
การกระเด็นครับ การกระเด็นแล้วก็การใส่มะกอกก่อนเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าไม่หืนไม่หืนอะไรนะ ไม่หืนไม่หืน
และ และ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใส่ตัวไปด้วยปลาร้า อีกตัว
มีตัว
ใช่
อ่า มีตัวจริงๆ
อุ้ยก็ยังเห็น
อืม มาเป็นตัวตัวเลย
อะไร อ๋อ ปลาร้าจริงๆ
นี่วันนี้เราก็ใช้ปลาร้าข้าวคั่ว บ้านๆปลาร้ากะดีอ่ะ
ปลาร้าน้ำคั่ว
ปลาร้ากะดีครับปลาร้ากะดี
ปลาร้าคั่ว
ใส่แบบไม่ต้องเกรงใจเมีย
มันเค็ม
เราก็
มันเยอะน้ำปลาใส่กัน
เรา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 อุ้ย
แซ่บเฉย
แสบแล้วเข้าตาดิครับท่านผู้ชม หมดแล้วน้ำปลาร้า เข้าหน้าเข้าตาหมดแล้ว ก็ อืม มะนาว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  ไม่รู้อะถามกินได้ป่ะไม่รู้ กินไม่ได้ก็ถามประยุทธ์เอา อุ้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วติดเหลืองเนาะ
ในช่องบิน
เฮ้ยประยุทธ์เพื่อนป้า คนละคนงานเอาใส่แม่ให้หมดไปเลย
อ๋อ
ไม่รู้กินได้ไม่ได้
ต้องชิมนี่ต้องโหต้องชิมก่อน
มา ไม่ชิมละ
โอ้ไม่มีการเตรียมเลย
ใส่เข้าไป มีอะไรใส่เข้าไปกระแทกเข้าไปกระทันเข้าไปโอ้โห
กระแทกแรงๆสิไม่มี
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันแดง มันจะกินได้ไหมครับ
ไม่ได้
อืมดูดิ
ป้ากินได้ลูกกินไม่ได้ แล้วก็ใส่ไก่เลยพี่น้อง
อืม
ยังไม่ใส่
ไก่ที่หลังครับไก่ที่หลัง
ไก่กินอย่างนี้เลยเหรอ กินได้เลยเหรออย่างเงี้ย
ปลาลวกแล้วปลาลวกแล้ว
อ๋อ
ก็วันนี้เรามี นี่เราจะมากินกับใบชะพู
มี มะเขือ
พอแล้วครับ เอาลูกเดียวพอไม่ค่อยมีใครกิน ทีแรกจะทำส้มตำ
โอ้ย
ใส่ใบกะเพราด้วย
โอ้ เจ็บคอซะเลย
ก็ อืม แล้วก็ดู เดี๋ยวผมขอชิมเลยนะ มันแดงๆอ่ะ อืม
ขอชิม
อืม ดูได้รู้ เผ็ดจิบหายเลย
ไหนโถระดับนี้
จะบอกว่า เผ็ดจิบหายอ่ะพี่ แดกกันได้มัน
โอ้ย
โอ้ย ในความเผ็ดนี้ก็มีความอร่อยนะ แต่ปากปากแดงแหละ
ตาตาเริ่มไปแล้ว
ก็ นี่กดไลค์กด subscribe ตรงนี้ กับมุมจอนี้
ถ้าทุกคนกด
เฮ้ยมุมมุมจอตรงนี้เออนี่นี่ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้กับมุมจอนี้เออเออเออ ให้ผมด้วย กดไลค์กด subscribe เยอะๆ ตอนนี้ก็เวลาเราไม่ได้ไป เที่ยวทำบุญ ผมก็จะ เนี่ยมาทำคลิปขนมทำขนมมั่งทำของกินมั่ง นี่ จะให้ดูกันใกล้ๆว่ามัน มันแดงได้ใจอ่ะ ลองอีกสักหนึ่งยก เห็นแค่ปากเขานะอ่า แลบลิ้นอ้าว
ใส่ไก่ไปเลย
อืม อืม
เอออยากกินแล้วอ่ะหิว
อืม อืม ได้ ได้เลย พกดีได้ เผ็ด เผ็ดได้ ไม่อะไรนะเผ็ด ก็ ก็น่า
แบ่งใส่ แบ่งใส่ใส่ไปทั้งหมด โอ้โหไม่มีอนามัย
นี่ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ โกยเลยครับโกยเลยโยม
อ๋อ แบ่งไว้ก่อน
ไม่แบงแล้วครับ ใส่ขาไก่ งาน
ไหนชิมหน่อยเออ
อืม
ชิมหน่อย
ยังยังยัง
<laughs>
ยัง ก็จะจบไปหนึ่งคลิปแล้ววันนี้คอนเทนต์นี้เดี๋ยวผมตัก
มันไวจังเลย
ก็เดี๋ยวดูที่วันหน้ามีอะไรอีกมั่งนี่ ยังไม่จบแค่นี้ครับท่านผู้ชม ความแสบตูดกำลังจะมาครับ <laughs> อืม อ่ะพี่เกมมัด อ่ะพี่เกมมัดก่อนพี่เกมมัด สูตรนี้ไม่รู้นะมีใครทำเปล่าแต่ผมคิดว่าแม่งผมพิจารณาแล้วแหละ เอาเอาตีนไก่มาใส่
ไม่มี มี มีคนทำครับ
เดี๋ยวงวดหน้า
คุณผู้ชม
เดี๋ยวงวดหน้า ตำส้มตำใส่ใบกะเพรา มา
หนูไม่กิน
ส้มตำตีนไก่ กับ ขนมจีน นัวนัวจ้า นี่นะ <coughs> นี่แนะนำการกิน นี่ใบชะพู ทำเป็นแบบเมี่ยงเลยทำแบบทำกลวยอ่ะแบบแบบเมี่ยง นี่แล้วเราก็ใส่ ใส่นะ แล้วก็ใส่ ตีนไก่ฮะ นี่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  อ่าขนมจีนหน่อยจะได้แบบอืมครบเซต นี่ นี่ครับ เมี่ยงขนมจีนตีนไก่ ไม่มีร้านไหนทำแน่นอนแต่ถ้าใครเอาไปทำร้านไหนทำแล้วขายดีนะ ขอผมชิมฟรีนะ ฮ่าอืม อืม อืมงัดเข้าไปเต็มปาก อืม
ปิดเถอะ
มันก็แปลกเลยนะ โอเคแค่นั้นก่อนเดี๋ยวผมจะไม่ทันกิน หมดเดี๋ยวหมด โหเผ็ด ชอบกดไลค์ ด้านล่างนี้แล้วก็ subscribe จอติดตามให้ผมด้วยนะ งวดหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปบายสวัสดีครับ